สบายดีครับพี่น้องทุกผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือ ชมภูบุตรหรือตลาดน้องแก อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่สามสิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครูมวลชนถึงนำพาพี่น้องมาเบิ่งราคางวดราคาควายของตลาดน้องแก ในเสาร์นี้ครับ ฝนตกครับจืนไปวัดเลยนี่นะชมบรรยากาศไปก่อนครับ งัวกำลังเข้ามา สวัสดีครับ งัวไผดิ ฮะ อืมมันเอาโทรศัพท์อยู่ อืม
เอาพี่น้องก็ได้สื่อสารหากันได้เลย เอาแล้วแล้วครับ เอาเพราะว่าคนซื้อเพราะว่าคนขาย เอาตกลงกันแล้วก็เขียนบิลออกเขียนบิลให้กันทุกคนครับ อ่าเป็นเขียนตามที่พี่น้องเข้าใจนะครับ เอาเท่านั้นแล้วจะไหนก็เดิม อ่าถ้าคนถ้าคนขายอ่าเพิ่นมาถามอ่าคนซื้อก็ต้องเขียนให้ ถ้าคนซื้อไม่เขียนให้ครับ
เท่าหาหาร้อย
เอาไว้เป็นหลักฐานกันทุกคนครับ
เศร้าหาแม่ลูก
แม่ลูกครับลูกแม่ แม่กับมัน
เศร้าหาเนี่ย
ครับ
สองหมื่นห้า ลูกกับลูกแม่ สูงร้อยสี่สิบพุ่นละ จักเดือนเรานาวัด
สองเดือนกว่า
เปิดไปสองหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
เบิ่งเอาพี่น้องคม สองหมื่นห้าพันนี่ลูกมันลูกแม่สีได้อยู่ คมนั่นเด้
ผมนี่เจ้าที่เนี่ย
เนี่ย
แม่ท้องว่าง
เก้าสี่
ลูกแม่
ลูกกับลูกแม่ สูงร้อยสี่ที่บวกแม่มัน
ครับ
เอามาตัวนี้แม่นมาหน่อย
บอบอ
ต่อรองได้ทั้งสองคม
ครับ
มักคมสีได้เรียกเอา
ครับ
สบายสบายฝากเบอร์โทรให้แน่
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ห้าสามห้าเจ็ดหนึ่งห้าครับ
เสียอดเมืองสวง
ห้อยออดเมืองสวง
มันมันครับ พระเดียพะลุง เน่าอาลาได้ตุ้ม ผสมไว้พะลุงนี่ แม่สาวปะ
สาวบริสุทธิ์ท้องว่าง พ่อผสมอีกแล้วฮะ
โอ้สูงร้อย ห้าสิบคนเนี่ย ใหญ่ๆยาวๆอืมเปิดเจ้าบาทพะลุง
ลูกเจฟสามเดือน
เจ้าหา เอาเรียกเอาแม่ลูกก็ยังได้ก็มักเอาแม่สาวก็ได้นี่ ต่อรองได้คือเอาละ สูงเงา เอาฝากเบอร์โทรให้เพิ่นไปพ่อลุง เบอร์โทรเดียวกันเนี่ยเออก็เสียออดละครับนี่ คุณแม่แสนสวยสวัสดีครับสายหลัดนี่สิก้มนี่บ่
คุณเด้สวยสวยคุณเด้
ฮะอันนี้ว่าแม่นวะนี่
อันนี้ก็แม่นบักเล่นบักใจหลายนี่
เลี้ยวจังหวัดเล่
เล่แต่ว่ามื่นหาพี่น้อง
หมื่นห้าตัวนั้นแม่นว่าแม่ลีนั่น
บ่ว่าแม่น แม่นตัวนี้ล่ะ
คู่เล่ หมื่นห้า
เขาให้สิบเอ็ดมันขายบ่ได้
เออ
เพราะว่าเขาจะเบิ่งอนาคตเขาจะจะไปกิน แม่มัน
ขาย
ทองบ้างเลย
ขายว่าท่านใดก็ว่าท่านขายอ่ะเนาะ
จะได้หาเรียน บ่
อืม
เขาให้เงิน
เออ
จะผู้ผู้เขาหาถึงเด็กเอาจะไปขุน
อืม ไปตัวนี้หมื่นห้า
ต่อรองได้
ต่อรองได้เดี๋ยวไปเอาแม่กับลูกก่อน
เดี๋ยวความคุณไป
อืม ลูกไผ่อ่าน
บามันแดงแล้วครับลูกมัน
โอ้แม่ท้องว่างคือผสมแล้ว
เมียผสมแล้วครับเขาทับแล้ว
จักเดือนเหรอ
ก็ตั้งทั้งเดือนนี้ครับ
อืม เปิดจักบาท
ฮะสิบห้า หมื่นห้า โว้ยก็หมื่นห้าสิบ่แพงเลย
สูงร้อยห้าสิบบวกครับแม่มัน
ก็ขายขึ้นเหรอ
เปิดจักบาทอ่ะ
สิบห้าพอลงลูกมัน
หมื่นห้าเนี่ย
บอกลูกมันนี่
แม่เด้
แม่สามสามสิบ สามหมื่นแม่มัน
คัน
บ่ทั้งหมดนี่ไหม
บวกขึ้นมาคือสามหมื่น มันก็ ถือตัวละพันหารตัวหมื่นห้า <laughs> เปิดไปสามหมื่นครับเดี๋ยวต่อรองได้ เอาตะลูกก็ได้หมื่นห้าคือกัน มักแม่มักลูกเลือกเอา งามงาม น้องพอต่อรองกันแม่ลิฝากเบอร์ไว้เจ้า
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามเก้า
สี่สามเก้า
ศูนย์ห้าสามหก
ศูนย์ห้าสามหกแม่
แม่ลิจังหัน
ครับผมมันบานครับมักเล่ก็เอาเล่มักแม่ลูกเลยเอานี่ ฮัลโหลสวัสดีครับ แม่สาวทั้งสองตัว
ครับ
ตัวใหญ่เท่าไหร่นี่
นี่หมื่นห้า
ต้นนี่แดงๆนี่
นี่หมื่นหมื่นสอง
หมื่นสาม
หมื่นสอง
หมื่นสอง หมื่นหากับหมื่นสองครับงัวแม่สาวทั้งสองตัว ต่อรองได้คือเก่า มักตัวใดเรียกเอา เรียกแต่ผู้มัก มักออกมาสีแดงก็เอามักสีอันนี้มันสีหยังนะสีกุ้ยทุยบ่ สีหน้านวล สูงร้อยสามสิบไปพอลุง เออ มาจากไส
เดี๋ยวนี้ไงเนี่ย
เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้อง เดี๋ยวพี่เอามันมันเดี๋ยวก็ได้ขายดอก โอ้ย่นย่น เสียปีเยอะเดือนแล้วนี่
ท้องเจ็ดเดือนแล้วพ่อ
พ่อไหน
พอเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดเจ็ดสอง
สูงร้อยห้าสิบบวกเลยเนาะ อืม เปิดเจ้าบาทเสีย
ห้าหมื่นเจ็ดครับ
ตัวนั้นเด้
ตัวนั้นสามหมื่นเก้า
แม่สาวบ่
แม่สาวสิบห้าเดือนสิบหกเดือน
อันบ่บ่ท่านผสมเป็นบ่
ท่านในสมเลยครับอีกว่าโดนดอก
เออ
ว่าอีกว่าโดนเด็ด
บักเถิกแม่นบ่นั่น
บักเถิกกับแม่น
เท่าไดบักเถิกอ่ะ
เก้าสองครับ
เก้าสองพักกว่าบาท
เก้าสอง
เก้าสอง
หอดหัวกระไดบาท
อืม สูงร้อยสามสิบบวก ต่อรองได้ทุกตัวนั่นเนี่ย
แมนครับต่อรองได้
ส่งหอดหัวกันไดบ้าน
แมนครับ
มันสิขึ้นเงี้ยเพิ่นได้บ่ล่ะ
ไม่เดี๋ยวแต่มองหันมาช่วงเดียวเลยได้เดี๋ยว
เอาปากเบอร์
ศูนย์หกหนึ่งหกหกหนึ่งสองแปดเจ็ดห้า
เสียปี้แห่งสุวรรณภูมิมันมาเด้อเด้อ
ครับขอบคุณครับ
เนี่ยตัวนี้ไปส่งเขาได้ไหม
ขายแล้วบ่เสียนี่
ขายแล้วครับ
แม่ลูกว่ะ
ขายตัวเดียว
ขายเจ้าบาทตัวใหญ่นี่
สามหมื่น
เวียดบ่ เพื่อทางให้ สามหมื่นครับขาย
ขายแมว
ไปลูกไป ไปทางไหนไปไปนะ
ซื้อเดี๋ยวมาซื้อไปเลี้ยง
ไปเกี่ยวที่เจอบัญชาเต็มมองผม
ประกันปีนึงว่าอยู่กับบ้านผมเอง
ไปเจ๊กตัวเราเสีย
อ่าสิบโต
สิบตัว เขาจะบาทอ่านี่
แม่ลูกได้พอ
ใส่ลูกมันนี่บ่ เปิดเจ้าบาท
เงินเจ็ดพันห้าครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าแม่ผสมอีกไป
ในเดือนกว่าหรอครับ
อืมโตให้หลอด
ตัวครับ
สูงกว่าสี่บ่หรอสามสิบห้าบวกขึ้นอยู่ นี่ลูกมัน ลูกผู้เปิดไปสามสิบเจ็ด
หมื่นเจ็ดพันห้าครับ
หมื่นเจ็ดพันห้า
ครับ
เมียลูก เมียลูกพี่น้องไอ้หมื่นเจ็ดพันห้านี่ลูกมัน อันนี้เมียมันหมื่นเจ็ดพันห้าต่อรองนี่ที่หมื่นเจ็ดพันห้านี่
ต่ออะไรอยู่บ่
ว่าจะใส่อ่ะ
อำเภอสมมาตรเอง
เอาฝากเบอร์
ศูนย์เก้าสามห้าสามห้าเก้าหนึ่งแปดสองครับ
อ้าวมันหมาเด้อเด้อ
ครับผม
มื้อนี้มันก็ถือเป็นนาซ้ำที่ลาควันนุ่นเดี๋ยวข่อยปันบ้า
ถือได้ครับ
แม่ลูกคืออันจานี่
ขายเพิ่นเลยครับ
ขายจักบาทนี่
เงินเจ็ด
หมื่นเจ็ดลูกแม่บ่
ลูกแม่
อืม เฮ้ยมันมัน ผมยังก่อน เอาเจ้าบาทอ่ะนี่
แปดพันหาครับ
แปดพันหาจะซื้อ
ครับ
โอ้มีหมื่น
ครับว่ามีหมื่น
แปดพันห้าแปดพันห้าแม่แม่สาว
แม่สาวครับ มีแต่มีมึงเดียวเสียคันขาครับ
อ๋อเสียขัดขา
ครับเสียคันขา
เสียขัดขา
ครับเสียคันขาโซ่ละ
แปดพันห้า
ครับ
ต่อรองได้อีก
ครับผม ฮะ คู่นี้ก็ปัญหาครับ
เนี่ยคู่นี้เก้าพันห้า
น่าจะบาทกว่า
เก้าพันห้าครับคู่นี้ ต่อรองได้ทุกตัว
ต่อรองหน่อย
ฝากเบอร์โทรอ่ะ
ศูนย์เก้าแปดหกห้าหนึ่งสามเก้าสี่เก้าครับ
อ่ามันมาเด้อเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอามาจากตัวครับมึง ถึงมา
ตัวเดียว
ขายแล้วบ่ ขายตัวไหน
โอ้ดูบุญ บ่คือหรอก
เออ ขายพันเอกไปทางไหนเนาะบ้านเฮียจังวะ
รอนี่ละ
อืม
เจ็ดร้อยนะ เจ็ดร้อย แปดพันเจ็ด
ขายบ่ได้ก็ยังบอกว่าโอ้กันกับเขาหาเขาก็ให้แล้วคนจะโก้ไปยังเขาให้คำแรกซ้ำ เขายังว่าเสียวแล้วเขาพันหาพุ่นเขาบ่ได้ว่าจังซี่
ก็จะขายบ่ดิ บ่เต็ม เต็มผมบ่ชื่อ คือยังไง อึ้งเดียว
จะได้กินไปต้มอึ้งอ่ะ
กินจนว่ากินซุมื้อ
แม่นแม่นหยังน่ะขายอึ้งที่บ้านนี่โลจักบาททง
อันนี้ทงละร้อยครับ
อ๋อ
นี่ครับว่าครับ
ทงละหนึ่งร้อย
นี่ครับสองสาว
ไหน
สวยๆนี่ครับ
แม่สาว
ว่าปีกว่าครับ
อ๋อ ว่าท่านผสมตรงเนาะ
บ่ครับบ่ว่าปีเจ็ด
สูงร้อยสามสิบบอกทั้งสองตัว
ครับสามสิบห้าบวกครับ
เปิดเท่าไหร่นี่
ตัวละเปิดมาตัวละสิบห้าครับ
ตัวละหมื่นห้าเอาพี่น้อง
ครับ
แม่นแม่ลูกแหงหมื่นเจ็ดหมื่นห้าก็มีอยู่หั่น ตัวละหมื่นห้าครับ มักสีใดก็เรียกเอาสีใกล้เคียงกันอยู่ รับประกันทำนี้
ครับประกันตามนี้คือแนวครับ ราคาต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้
เปิดไปตัวละหมื่นห้า มักตัวใดโทรมา
ศูนย์เก้าหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ห้าสองสี่ครับ
จากไสอ่ะ
หอยลี่กำมะละเสยครับ
อ้าวมันมันครับมันมัน
หกพันซื้อนี่แม่ ห้าพันหาเขา
ใช้พอเนกหาพันหา
ซื้อไปแทนหลวงนี่แม่ครับเขาให้เขาให้ผมจะเอาหกพัน
เออ
หกพันซื้อแม่บ้าง
ครับ
เนี่ย
มือนี่แหงลงไปหนาทำศิลาค้อนนั่นเนาะ
แม่แม่นครับแม่นมู่นี่ก็ตัวละ ตัวละเก้าพันนะครับเนี่ย
ลุกขึ้นเสา
เนี่ยตัวละเก้าพันครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่
อืม
ห้า
ห้าตัวเนี่ยตัวละเก้าพัน
หกตัวครับ
ครับ พวกนี้ตัวละเก้าพันครับ
สามสี่ห้าหกตัวละเก้าพันคือบ้าผมนี่
ข้าวเงาะสวัสดีครับ
เนี่ยครับ ของพ่อเนี่ยว่าถือคือเขาเนี่ยความเสื่องครับความเสื่องความทับนี่
ทำไมเออครอบทับ
เนี่ยครับ เก้าพัน
งัวลง
กระจักลงบ่
ตะกี้เฮาปานหนึ่งหนึ่งนี่เนาะ
ครับครับผม
อันนี้ตามก็บื้นเลยไหม
นี่ลงลงมาอีกครับลงมาอีกอืม
ครับ นี่แหละครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวในตัวละเก้าพัน
แมน
ต่อรองได้อีก
หาหมื่นกว่า
เออตัวตัวตัวนี้อัน
หกตัว ตัวตัวนี้หกพันซื้อขายได้
ฮะ หกพันซื้อ
ครับหกพันซื้อ
ต่อรองได้อีก
ครับแน่นี่ครับ
มักประเภทสาวหน่อยมาหาพ่อเนก
งามงามครับงาม
เอาฝากเบอร์โทรพอ
เนี่ย หกพันซื้อ
เออ
ศูนย์แปดหกแปดห้าห้าห้าสามสองแปด พ่อเนกว่าถือเกือบ
เอามันหมานครับมันหมานครับ
ครับผม
ขอบคุณครับยางนี่บ้านนี่ ได้กันไปเนี่ยนี่ได้กันไปเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วเก้าพัน
อืม
แก้ไหมปล่อยไหม กำไรสองพันห้าก็แล้วหรือเปล่า
เออมันได้กำไรเดี๋ยวทุนหัวหรอ
ตัวคนนั้นมาซื้อซื้อซื้อ
ขายไปแล้วครับเก้าพันเลย
ขึ้นขึ้นได้วันนี้
พอลุง ยังตัวเดียวนี่บ่
ยังอยู่แม่มันผู้เดียว
ใส่
แม่สองแม่นั่น กับตัวนี้ลูกขายเบิดแล้ว
แม่ลูกลูกขายแล้วติ
ขายแล้ว
ขายตัวเดียวบาทลูกมันน่ะ
ลูกมันขายตัวละหกห้าพันหา
แม่มันจะเอาตัวเท่าไหร่
แม่นั่นสองพันแม่นี่หมื่นหนึ่ง
เอาเดี๋ยวยายเบิ่งก่อน ลูกขายมันหรอครับ นั่งแต่แม่มัน ตัวนี้อยากได้ขายหมื่นตัวละหมื่นสองนี่หมื่นสองนะแม่นี่ แม่นี่หมื่นเดียวนี่ ลูกคนขายมาแล้วครับ
แม่นี่สิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้า
แม่น
แม่สาววะนี่
แม่สาว
สูงร้อยสามที่บวก
เหลือสามตัวนี่ละ
อืม เอาฝากเบอร์โทรพ่อลุง
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหก
หกหก
แปดศูนย์
แปดศูนย์
สามห้าหก
สามห้าหก
พอเงี้ยเป็นการประชุมรัฐ
เอามันหมานนะครับ โอ้เออเบิ่งของพ่อลุงเกี่ยวบากกันแดงกี่ครึ่งอยู่ อืม พ่อลุง สวัสดีครับ เอาเท่าไรเมียลูกงามๆเนี่ย
ผมว่าไว้สี่สิบห้าไหมครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทแม่ผสมไว้พ่อลุง
ยังยังครับคือสิบ่ทันผสม
ลูกไข่
ก็บ่รู้
คือแดงจัดเลย สี่หมื่นห้าครับแม่ลูก โอ้ลูกไหม สูงร้อย มันห้าสิบพนละครับแม่มัน แยกว่าพ่อลุงกันแยก
เอาคู่กันไหนมันแยกบ่ได้ไหม
เออมัน
ก็สิแยกกันไหน
ให้ไปน้ำกันเนี่ยเนาะ สี่หมื่นห้าพันบาท ต่อรองได้อีก
ได้อยู่ครับได้อยู่
ฝากเบอร์โทรพ่อลุง
ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกเก้าสองเก้าสี่เจ็ด
พ่อ
พญเทศบ้านขี้เหล็ก
อ้าวมันหมานครับพญเทียนนะฮะนี่พญเทียน
พญเทียน
เอาไผหมักน้ำพอลุงนี่ ง่วงงามจัดจัดเลย ไปเดี๋ยวพ่อลุงยางก่อน
เอกำลัง รับประกันรับประกันไปนะ
แต่ว่าว่าห้องครับนี่ผมก็เลยมัก
เป็นไหนทุกคนบ้านนะ
ห้องเท่าไรล้าน
ห้องไว้หมื่นเอ็ดครับ
หมื่นเอ็ด
แมน
ลูกไผ่
อนาคตพอพันลูกช็อกโกแลต พ่อ
หมื่นเอ็ด
เจ็ดเดือนพ่อ
งัวเจ้าบ่ล่ะเล็ก
มองว่าไอ้แล้วนี่ผมกำลังต่อแล้วอยู่
อ๋อเราจะเราจะเอาเท่าไหร่นี่
ไทยจะง่วงงามป่ะครับ
คนขี้ไล่เขาบ้าทายดอก
เราก็เที่ยวหมื่นห้าร้อยตัว แม่นว่าไอ้
แต่ว่าแต่ว่าผมหาไทยคือขี้ไรแถวเขาบ่มี
คือจังไง
แถวเขาคือขี้ไรผมหาไทย
เอาตอนรองอะไรอีกวะนี่
ไหนออกกันเยอะอยู่นี่
เอาให้ใครเสียเล็ก
ต่อกันอยู่ ครับ
ได้กันอยู่ดอก
ได้
กำลังต่ออยู่เนี่ย
เสียครับ ได้จักตัวเรามื้อเนี่ย
ผมมาขายครับผม
มาขาย ทั้งกะซื้อทั้งขายนั่นละ เอาเพิ่นกำลังต่ออยู่นี่เจ้าเสียเพิ่นต่อไหนเอานี่ เสียโย่
มาจักบาทครับ เอาหัวหัว ก็ห้องจักบาท
หมื่นหมื่นขึ้น
ก็ห้องเก้าพันเขาจะแปดพัน
สิอันอันห้อยคูณเจ้าจักบาทนี่
ตัวนี้ว่าเดี๋ยวเจ็ดพันสองร้อยครับ
เจ็ดพันสองร้อย
คือว่าผมผมขาดทุนอยู่แล้วต้องสิขายซ้ำนั่น
อ๋อหาเพิ่นต่ออีกสิขายเพิ่นบ่นี่
ก็อยู่ก็สิลดให้สองร้อยเอาขายเจ็ดพันครับ
ขายเจ็ดพัน
แม่แม่เอารถกลับบ้านนั่นละมองเสด็จกัน
อืม
สนใจติดต่อได้นะครับเลือไปเนี่ยก็ได้รูปล้อก็ได้ ห้องเจ็ดสิบสองร้อย
ยังตัวเดียวจะคุณ
ห้าตัวยัง
เอาฝากเบอร์โทรไว้ก่อน
ศูนย์แปดเจ็ดสองสามแปด
มีตัวเดียวแหละเขาให้ราคาตัวอื่นก็ไม่ต้องให้เลยคน
หนึ่งสามสามสอง ทำนั่นละครับทำนั่นละ
ของเสียคุณ
ไม่ได้ขายครับ
หาพัดมาไหนนี่
หาพัน
คือเอาตะขาหนา
บอพอเอาหยังบายบายยังมา
<laughs>
เขาให้แล้วหกพันหาอยู่ครับว่างั้น
กล้องไป
เออ
แล้วว่าบายบายยังมาเด้อหาพันเด้อเดี๋ยวเฝ้านี้
อืม อืม
มาต่อกันอีก
ไปเฮายางก่อน
ตัวนี้บอกขายสองพัน
หนาทุ่มพอ เนียนปันหยัง เอาเจ็ดพันเจ็ดร้อยไหมขาย ก็ได้เนี่ยเนี่ยตัวนี้ไป นี่อะไรแปดพันเก้า ไงดิ นี่ห้อง แล้วเนื้อตัวแม่แล้ว
แปดพันเก้าครับพ่อ เอาเบิ่งบรรยากาศไปเลยครับงัวกล้วยกระไรอยู่
แน่นไหม ราคาขายเลยเจ็ดพัน ครับ แปดพันสาม หาสามร้อย
มีหยังขึ้นมาจุ่มกันอยู่พี่บ้านนี่
หลายพวดครับ
ใส่แหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไอ้เด้อนี่ นี่แม่ลูกวะนี่
นี่แม่ลูก
แม่ลูกเอาเท่าใดคมเนี่ย
พูดไปถามเจ้าของเพิ่น ถามเลย
โอ้ยมันไหวแต่นั่นนั่นมันเป็นมันพุทธก็เป็นกันว่าเรื่องใหม่
ดีครับ
สวัสดีครับ
มองไปเล่มแล้วแม่มึงดักรีบ
ก็ว่าท่านอ้วนเนาะ
มันหลีกเลยดัก
ถ้ามันอ้วนมันก็ ใช่เป็นขาดิ
เอาเท่าไรเอาสอนนี่
นะครับ อยากได้หกพันหาครับ
ใจเดี๋ยวนี้
แต่
หกพันห้า
บอนมีหลักอยู่เลยหลักหนึ่งอยู่
หมื่นหกพันห้าครับของเสียสอน
ต่อรองได้
ต่อรองได้ จนกี่ขั้นบ่เมื่อย
ต่อได้หมดเมื่อ
เอา ถ้าอยากกินเมียงฝากเบอร์
โอ้ยเบอร์จี้บ่ได้หรอกครับ
จื้อบ่ได้
ว่าสิจื้อจักเสียมันจื้อบ่ได้
เอามาซื้อแล้วเสียสอนนี่ละ
สี่พันหกร้อยพ่อขาย
สี่ร้อยละเรา
เอาไว้กันนะ
ยังอีก จากบ้านนี่
เอาหกหกพันห้าพันนะ
หกซื้อๆนี่ โอ้เจ็ดพันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดนะโลกก่อน
จะบาทได้
ไหน
มองไง มันกระซิบกันน่ะ
เดี๋ยวจะเอาถุงว่ามัน
โอ้ยขายทันทีเลยดิขายไว้ที่ยัง
ได้กันละขายไปแล้วตินี่
ขายคู่นี่ครับ
คู่ไหน
เจ็ดพัน
คู่ไหนคู่นี่กับเนี่ย
แม่น
มันมันได้อายุอยู่ ยังนี่ดิเท่าไหร่
นี่กับนี่ครับ
เอาเท่าไหร่นี่
เอา นี่ห้อง เก้าพันราคาห้อง
ตัวคุณเด้
ตอนนั้นห้องหมื่นสี่
ราคาต่อรองได้ตัวโคมมันได้เอาตัน ให้โคมได้ก็ว่ากัน สบายดีสบายดี สบายดีลูกเที่ยงเดี๋ยว ใส่โคมไหน โคมนี่
นี่ชุดสามตัวนี่
สามตัวจักบาท
สามตัวหมื่นแปดพัน
หมื่นแปดพันตัวน้อยๆแม่คือผู้
น้อยๆผู้ครับ
อืมสามตัวหมื่นแปดพันครับ
น้ำ น้ำหามัน ให้บาทให้บาทให้เลย เอาเอาต้นให้ เจ้าเจ้าเนี่ยคนละบาท
เอาฝากเบอร์โทรมักตัวไหน
อ่าศูนย์แปดสามสามสามเจ็ดห้าสี่ศูนย์สาม
อ่ามันมาด่า เอาคลิปนี้ฝากตอนไปน้องเหรอ
แม่นแม่นดิ
เท่าไหร่นี่
หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อย หลากหลายมื้อนี้งัวลงหลายอยู่เด้ หมูหลักหมื่น
สองหมื่นสาม
อืม
อันนี้ห้องหมื่นห้าร้อย ให้บาทตัวนั้น
นี่คือบรรยากาศของตลาดนัดชมพู่บุตรหรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองเหล็ดครับ งัวลงครับงัวยังราคายังต่ำลงต่ำอีกอยู่สัปดาห์นี้นะครับเอาคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องทำนี้ครับ ขอให้พี่น้องจงมีความสุขกายสบายใจความเจ็บอย่าได้ความไข้มีลำด้วยสุขทุกคนสบายดี